สวัสดีครับ ผมนาย Sivakorn Chaidet รหัสนักศึกษา 67205059 ครับผม วันนี้จะมาทำ part ลงกระดาษนะครับผม part ที่ 9 นะครับ ครับผม จากนั้นเรากดกระดาษนะครับผม กด new นะครับ เรากดกระดาษเลยครับ แล้วก็กดตรงนี้ครับผมกดติ๊กถูกนะครับ กดกากบาทได้แล้ว แล้วมาเลือกที่จุด3จุดตรงนี้ได้นะครับผม part ที่ 9 นะครับผมเป็นแกนล้อหลังนะครับ น็อตล้อผมได้ทำไว้ อยู่ใน part ที่ 2 นะครับผม part ที่ 2 part ที่ 2 part ที่ 3 นะครับ ครับผม กดติ๊กถูกได้เลยครับ แล้วก็เลื่อนนี้มาอยู่นี้นะครับผม ก็ปรับขนาดนะครับผมอันนี้เป็นชิ้นเล็กนะก็ปรับไปอยู่ที่5/1นะครับ ก็ไว้ตรงนี้นะครับ จากนั้นก็ให้ทำการใช้ เครื่องมือตัวนี้นะครับผม นี่ครับ ติ๊กถูกเลยครับผม แล้วก็ ใช้อันนี้นะครับผม ซูมเข้ามาใกล้ๆนะครับ ติ๊กถูกใหม่นะครับผม แล้วก็เรามาปรับขนาดตรงนี้นะครับ ของนี้เราปรับเป็น 0.5 นะครับผม นี่นะครับ ปรับเป็น 0.5 นะครับ แล้วก็มาใช้ Smart Dimension นะครับ กำหนดขนาดนะครับผม จากเส้นนี้ถึงเส้นนี้นะครับผม อยู่ที่ 7.5 นะครับ แล้วก็อันนี้อยู่ที่ 1.5 นะครับผม แล้วก็ ขนาดแต่ละเหลี่ยมนะครับผม ที่ 7.2 นะครับผมแล้วก็ขนาดของวงกลมนะครับผม วงกลมก็อยู่ที่ 0.5 นะครับ ครับแล้วก็ ของฝั่งด้านนี้ก็เหมือนกันครับผม ให้เรามาวาดวงกลมนะครับ นี่นะครับผม แล้วก็ กดที่เส้นนะครับผมกดที่เส้นนี้นะครับ แล้วเก็บกดเป็นเส้น for conduction นะครับผม จากนั้นก็ใช้ Smart Dimension นะครับผมในการกำหนดขนาด อยู่ที่ 1.5 นะครับ หัวน็อตนี้ก็เหมือนกันครับผม ก็ใช้วงกลมครับ For conduction นะครับ ลูกน็อตนะครับผมอันนี้เป็นลูกน็อต เป็นหัวเหมือนกันนะ ครับผมก็จะได้เป็นประมาณนี้ครับแล้วก็ฝั่งนี้ก็ ลากมาอย่างเงี้ยอยู่ที่1 เซนครับผม9.4 ครับผม จริงๆมันต้องเป็น 9.5 นะครับผม กดที่เส้นนี้นะครับ ก็กดตรงเส้นนี้นะครับ ก็อันนี้ก็อยู่ที่ 0.7 นะครับผม ก็ ครับผมนี่ครับก็ให้มากดที่ ตัวอักษร ตัว A นี่ครับ ครับ จากนั้นก็ ลากเส้นขึ้นไปครับ ก็ นี่ครับผมขนาด ก็จะได้เป็นประมาณนี้ครับ ครับผมแล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็มาทำการเป็นชื่อเลยนะครับผม part ที่ 9นะครับผม ครับ ต่อจากนี้ครับผมแล้วก็ทำการเซฟได้เลยครับ save as ครับผม part ที่ 9ครับแล้วก็เลือกเข้าไปที่มินิโปรเจ็กต์ครับแล้วก็ new project part นะครับผม แกนล้อหลังนะครับผม ครับแล้วก็ ทำการเซฟเป็นรูปนะครับผม ก็กดเซฟปกติเลยครับแล้วก็เลือกไฟล์ที่เราจะเซฟนะครับผม แล้วก็เลือกเป็น นี่ผม part ที่ 9ครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ